ในการเป็นกรรมการงบประมาณครั้งนี้มีเอกสารฉบับหนึ่งของสำนัก พี บี โอ ที่ดิฉันชอบมากและอยากให้ท่านอย่าทำต่อไปนะคะก็คือว่ามันมีเอกสารวิจัยเรื่องความเหลื่อมล้ำของจังหวัด กับการจัดสรรงบประมาณ ของไทยโดยท่านทำแยกเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาคน อยากให้เจ้าหน้าที่ใน พี บี โอ ทุกๆท่านได้ ดีใจนะคะเอกสารชุดนี้ของท่านในการการงบประมาณในวุฒิสภาเองหลายท่านหยิบยกไปถามนะคะตัวหน่วยงานที่มา รวมทั้งถามสำนักงบประมาณในการจัดสรรงบประมาณเพราะว่าหลังจากที่ดิฉันดูเอกสารวิจัยที่ท่านทำแล้วเนี่ย ก็ จะ ตัวตรงนี้จะไปสาถ้ารัฐบาลเดินหน้าหรือสำนักงานงบประมาณ จัดสรรงบประมาณให้ตอบโจทย์มันก็จะไปตอบโจทย์ยุทธศาสตร์อันหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติอันหนึ่งเนี่ยมียุทธศาสตร์ในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำนะคะแต่การจัดสรรงบประมาณขนาดนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องลดความเหลื่อมล้ำของจังหวัดแต่ละจังหวัดได้พอเพียงเพราะนั้นเนี่ยก็คงมีเอ่อมีอยู่ สามสี่ เรื่องนะคะที่ฉันคิดว่าอยากจะ อยากจะให้ พี บี โอ ให้ความให้ความสำคัญ ในการที่จะเป็นหน่วยงานสนับสนุน ในส่วนวุฒิสภาในการ